กำลังหาที่พักติดทะเลมีหาดส่วนตัวเที่ยวเป็นหมู่คณะได้ราคาไม่แพงอยู่ใช่ไหมคะ เรามีโฮมสเตย์ที่อยู่ติดทะเลบรรยากาศดีในราคาแค่คนละ 400 บาท แถมฟรีเตาปิ้งย่างพร้อมถ่านและน้ำแข็งด้วยนะคะ ที่นี่มีทั้งห้องครัวสามารถทำอาหารได้ปิ้งย่างได้ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับสะพานด้วยนะคะ ไปตกหมึกตกปลาได้ แต่ต้องพกไฟเขียวมานะ
นี่ได้หมึกกระดองด้วยนะแป๊บเดียวเองได้2ตัวแล้ว
และพลาดไม่ได้ถ้าคุณมาจันทบุรีกระเพราวัดใจค่ะ ที่นี่ทำกระเพราได้เด็ดมาก แต่ที่สำคัญเก๋มาก เพราะว่าภาชนะเนี่ยใส่อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่จานค่ะ ไปลุ้นเอา และร้านคาเฟ่ทุเรียนที่มันฟินมากๆเลยค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ อร่อยที่สุดอ่ะ บอกเลย ใกล้ฤดูผลไม้แล้ว ไปเที่ยวจันทบุรีกันเถอะค่ะ และวันนี้เราจะพามากินกะเพราที่อร่อยที่สุดตอนนี้เลย ปุ้มกะเพราวัดใจค่ะ
ปุ้มกะเพราวัดใจใส่อะไรก็แดกได้ใส่ใจทุกรายละเอียดแต่ไม่ใส่จานนะคะ โอ้โห คนเพียบเลยนะทุกคน มีที่นั่งไหมเนี่ย ถ้าอยากใส่จานก็เอาจานมาเอง ไม่อร่อยต่อยคนข้างๆ นี้เรามาชิมกะเพราวัดใจกันนะคะ ดูว่าวันนี้เราจะได้ภาชนะแบบไหนกัน ดูคอนเทนต์ใน TikTok แล้ว มันน่าลองมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูกัน นี่เมนูอาหารวันนี้นะคะ มีทั้งน้ำแล้วเครื่องดื่มต่างๆ แต่พริกทำไม เมนูกูมีด้านเดียว อ้าว เฮ้ย โอ่งก็มาจ้ะ <laughs> โอ้ย เสน่ห์ของที่นี่คือลูกค้าได้ลุ้นนะคะ ว่าจะได้ใส่ภาชนะอะไรมา นี่ของโบเป็นกะละมังจ้า กินง่าย สบายหรือ หอมมากเลยนะ น่ากินมากเลย นี่เป็นของพี่โอ๊ตนะคะ <laughs> กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อมาในขวดนะคะ ขอชมหน้าตาหน่อย สีแล้วกลิ่นหอมมากๆ อร่อยอ่ะ ผัดกะเพราอร่อยอ่ะ เป็นคู่แข่งกะเพรากั้งได้เลยนะเนี่ย <laughs> เท่าที่กินมาก่อนหน้านี้คือกะเพรากั้งเด็ดแล้ว ร้านนี้เด็ดกว่าอีกอ่ะ เผ็ดหอม รสชาติเข้มข้น ถ้ามาแถวนี้ก็มาลองชิมกันได้นะคะ รับประกันความอร่อยเลย เยี่ยม เก็บเงินให้บีบนี้นะคะ <laughs> น่ารักอ่ะ
เราจะพาไปกินของหวานกันดีกว่าค่ะ อะไรที่มันหวานหวานเย็นๆเข้ากับฤดูนี้ ขาดไม่ได้สำหรับจันทบุรีค่ะ คาเฟ่ทุเรียน เรามาลองชิมกันค่ะ Tree House Cafe เนี่ย
เข้าไปดูซิ
บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ แล้วก็อาหารของหวานก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ มีทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ริมน้ำก็ได้ วันนี้เราลองชิมกาแฟทุเรียนกับกาแฟส้มค่ะ กาแฟทุเรียนหอมมันกำลังดีแล้วก็ top มาด้วยเนื้อทุเรียนด้วยค่ะ
มีข้าวเหนียวอยู่ข้างบนด้วยข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ
และบิงซู ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ อร่อยมาก สดชื่นมากๆเลยค่ะ มีน้ำกะทิทุเรียนราดด้วยนะ เฮ้ย มันดีมากจริงๆ ทุกคน คลิปนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ จ่ายเงินกินเองค่ะ กินเองรีวิวเองนักเลงพอ ถ้าคุณรักทุเรียน หรือกินไม่เป็นนะคะ ก็มาลองชิมดูได้ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีทั้งมูสทุเรียน เค้กทุเรียน แล้วก็ทุเรียนแบบสดๆก็มีขายนะคะ ก็มาลองชิมกันได้มีหลายสาขาค่ะ
เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตถ้าในกรุงเทพก็จะมีลาดกระบังค่ะเอเชียทีคนวมินทร์ใช่ค่ะแล้วก็หลังสามย่านบล็อก18ด้วยค่ะ
ตอนแรกเราจะไปกางเต็นท์นอนนะคะ แต่ว่าเพื่อนเบี้ยวก็เลยมาพักที่นี่ค่ะ ปู่ทะเลโฮมสเตย์ ที่พักเล็กๆตั้งอยู่บนเกาะเปริดค่ะ อยู่ติดทะเลนะคะ มีชายหาดส่วนตัวราคาแค่ 400 บาทนะคะ มีเตาปิ้งย่างพร้อมถ่านแล้วก็น้ำแข็งให้ฟรีด้วยนะ แถมยังมีสะพานอยู่ใกล้ๆนะคะ ออกไปตกปลาได้ เดี๋ยวพาไปดูว่าห้องมีแบบไหนกันบ้างค่ะ ห้องสีเขียวนี้นะคะ เป็นห้องเล็กๆสำหรับ2ท่านค่ะ ราคาแค่คนละ 400 บาทนะคะ ห้องนี้ 800 บาทเท่านั้น มีหม้อไฟฟ้า ทีวี ตู้เย็น กาแฟ แล้วก็น้ำแข็งให้1ถุงค่ะ แถมถ่านแล้วก็เตาด้วยนะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำเล็กๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ที่ระบายอากาศให้ด้วยค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นบ้านหลังอยู่ติดทะเลเลย มีลานกว้างๆให้ทำกิจกรรม มีระเบียงที่สามารถมองดูทะเลได้ และมีลานกว้างๆให้ปาร์ตี้ปิ้งย่างกันได้ ห้องกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถพักได้ 10 ท่าน 3,500 บาทเท่านั้น ถ้าคุณไปไม่ถึง 10 ก็ท่านละ 400 บาทนะคะ มีห้องน้ำให้ 2 ห้องนะคะ ห้องน้ำยังใหม่แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
อีกห้องหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็พวกเครื่องอาบน้ำต่างๆก็เอามาเองนะทุกคน
ห้องนี้นะคะ มีครัวส่วนตัวด้วยค่ะ มีอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆ ครบมากเลยนะคะ แถมน้ำแข็งให้อีก 5 กิโลนะคะ ถ่านอีก 2 ถุงทุกคน ถ้าอยากมาพักผ่อนเป็นครอบครัว ก็มีอีกหลังหนึ่งนะคะ ให้เลือก บ้านหลังนี้อยู่ติดทะเลนะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ห้องยังไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยโล่งๆนิดนึง เข้าไปดูกันค่ะ เข้าไปนะคะ ก็จะมีอีกห้องหนึ่งที่พักได้อีก 4 ท่านนะคะ แถมมีห้องน้ำส่วนตัวในห้องนี้ด้วย ห้องน้ำสะอาดนะคะ มีฝักบัวแต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีห้องครัวกว้างๆนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นใหญ่ให้ด้วย มีอุปกรณ์เครื่องใช้ครัวเรือนครบมากค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำให้ถึง 2 ห้องเลย บ้านหลังนี้นะคะ ราคา 3,500 บาทสำหรับ 10 ท่านเหมือนกันค่ะ และพิเศษนะคะ ถ้ามา 2 หลังคิดแค่ 6,000 บาทเท่านั้น แถมถ่าน 4 ถุงกับน้ำแข็งอีก 10 กิโลเลยนะคะ
บรรยากาศตอนเย็นนะคะ แสงเย็นสวยเชียว ด้านขวาจะเป็นเจริญการนะคะ วันนี้เรามีอุปกรณ์แคมปิ้งเหมือนของเล่นใหม่มานำเสนอนะคะ อันนี้เป็นเตาร้อนย่างเองได้ทุกที่ไม่ต้องแช่เย็น สเต็กหมูซอสพริกไทยดำ เป็นไปได้ยังไง <laughs> ลองดู อันนี้เป็นสเต็กไก่ซอสพริกไทยดำ ชิง นี่ มีเตานะคะ มีถ้วย2ใบ ก่อนอื่นนะคะ เอาของออกจากกล่องให้หมดก่อน แล้วก็เอาฟอยล์วางลงไป แล้วก็แกะถ่านออกมา แกะถ่านออกมา แล้วก็จุดไฟ ตะแกรงวางลงไป แกะซองออกมา และหยิบไส้กรอกออกมานะคะ เขาบอกว่าระวังอย่าให้น้ำหยดลงไปในถ่านนะ วัตกรรมนี้นะคะ เนื้อจะค่อนข้างเปื่อยกว่าปกตินิดนึง ถ่านจิ๋วนี่ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลยนะทุกคน แทนแทน นี่นะคะ ฝีมือการย่างสเต็กหมูกับไส้กรอกนะคะ ลองชิมดูไส้กรอกดูดีนะทุกคน เป็น ไส้กรอกสไตล์เนื้อล้วน แต่ถ้าคุณ ติดเกาะหรือว่าเข้าป่าคุณก็ต้องกิน นี่เป็น สเต็กหมู หมักบ่มมานาน รสชาติเหมือนหมูตุ๋นแล้วก็ไม่ได้หนึบไม่ได้เค็ม กำลังดีไม่ต้องจิ้มก็ได้ ใครจะลองไปซื้อมาลองทำดูก็ได้นะคะ จะพบว่าคุณก็มีฝีมือเหมือนกันนะ จากที่พักนะคะ คุณสามารถเดินมา ตกปลาตกหมึกได้ที่สะพานนี้ได้นะคะ ตรงเจริญการโฮมสเตย์ น้ำลงแบบนี้จะมีกระดองไหม เรายังไม่ได้ลองเลยนะคะ เรามาตอนเย็นละ ทำกินกันอย่างเดียวเลย ได้ไหมคะนะ อยากดูอยากดู หมึกหมึกหมึก แล้วเมื่อตอนเย็นได้ไหมคะ
เนี่ยผมเพิ่งมาเองเนี่ย
อ๋อ
10 นาที
อุ้ย ได้กระดอง ตัวน้อยๆ อุ้ย นี่ได้หมึกกระดองด้วยนะ แป๊บเดียวเอง ได้2ตัวแล้ว แต่เป็นลูกของมัน เดี๋ยวตัวแม่จะมาเร็วๆนี้ นี่นะคะ สะพานนี้ถ้าตอนกลางคืนที่น้ำลงนะคะ เขาก็จะมาตกกระดองกัน เราจะเห็นว่าอยู่ไม่ไกลจากที่พักของเราเดินมาได้ นี่คือที่พักของเรา ที่มีไฟ แต่ว่าทางเดินมาจะมืดนิดนึงนะคะ จิตคุณต้องแข็งนิดนึง <laughs> ที่พักมี ปาท่องโก๋ให้นะคะ พร้อมน้ำจิ้มสไตล์คนจันทร์แล้วก็มาตกปลาด้วย ตกไปกินไปได้ ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะ แต่เมื่อกี้ปลากัดแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ปลาไหม ไป ตอนนี้ประมาณ7 โมงแล้ว
ตรงนี้หมายสวยนะคะ
เราต้องไป ต่อแล้ว
หลายๆคนก็ได้ปลาดีๆ แต่ว่าวันนี้ไม่มีใครได้ปลาเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาลองตกปลาก็มาพักที่นี่ได้นะคะ ปู่ทะเลโฮมสเตย์ที่พักราคาถูกมากๆเลย แล้วก็บรรยากาศดีเหมาะกับเพื่อนฝูงมาปาร์ตี้กัน
บรรยากาศหน้าที่พักประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่า ถ้าจะมานะคะ พกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องจิตแข็งนิดนึง เพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นฮวงซุยเก่า แล้วก็ ทางด้านหลังก็เป็นวัดด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ กด Subscribe ไปด้วยนะคะ ช่องที่รีวิวเรียลที่สุดในประเทศไทยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ